สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ กับวิแคะ หุ้น เซ็ต ห้าสิบ นะครับ ตัวนี้คือ ADVANC เข้าเก็บตอนนี้ยังทันอยู่หรือไม่นะครับ เนื่องจากว่า ADVANC เนี่ยมีการ ขึ้นมานะครับ อย่าง รุนแรงแล้วก็บวกกับงบที่ประกาศออกมานะครับว่าดีมากๆนะ ซึ่งแหมเราเพิ่งดูงบนะ เราก็จะ เอ๊ะตอนนี้เรายังจะสามารถซื้อได้ทันอยู่หรือเปล่านะครับ งบประกาศไปแล้วเนี่ย เออ จะตามเนี่ยทันไหมนะ เดี๋ยววันนี้เรารู้กันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันนะ ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ นี่คือกราฟของ ADVANC นะ โอ้โห ขึ้นแบบชูชันมากนะครับ คราวนี้เรามาดูก่อนนะ ADVANC เนี่ย เมื่อวานนะครับก็ขึ้นมา สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะ หยุด ที่ราคา สามร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทนะครับ ส่วน ค่าเฉลี่ยเนี่ย เห็นไหม สามสิบ วันที่ผ่านมาเนี่ยเขาซื้อกันอยู่ที่ ห้าจุดห้าเก้า ล้านหุ้นนะ แต่เมื่อวานวันเดียวนะครับ เมื่อวานวันเดียวเนี่ยซัดเข้าไป สิบสามจุดหกสี่ ล้านหุ้นนะ โอ้ ก็ถือว่า เยอะนะครับ ก็ถือว่าเยอะนะ อ่า มาพร้อมวอลลุ่มนะครับ ผลประกอบการเนี่ย ADVANC เนี่ยดีกว่า ที่คาดการณ์ของบล็อกพอต ไว้ทุก quarter นะครับ โดยเฉพาะ คิว สี่ นะครับ โอ้โห ขึ้นมาแบบนี้เนาะ สุดยอดมากๆนะครับ สุดยอดมากๆ แบบกระโดดขึ้นมาเลยอ่ะ อืม ประมาณการเนี่ยจะอยู่ที่ สามจุดเก้าหนึ่ง นะครับ แต่ว่าตามจริงขึ้นมา โอ้ สี่จุดแปด นะ ขึ้นมาเยอะนะครับ ก็แสดงว่าที่เขาขึ้นมาเนี่ยก็มีเหตุผลแหละ ถูกไหม ถ้างบไม่ดีมันจะขึ้นมาแบบนี้ไม่ได้นะครับ อ่า คราวนี้เรามาดู ปันผลนะครับ สำหรับใครที่อยากจะเก็บ ADVANC มีปันผลไหม อ่า เผื่อเราเสี่ยงใช่ไหม เราเข้าไปตอนนี้ปุ๊บ เฮ้ย มันเสี่ยง เสี่ยงหรือเปล่าวะ มันขึ้นมาเยอะแล้ว อะไรเงี้ยนะครับ ก็มีปันผลนะ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ มาดูความต่อเนื่องของปันผลนะ ก็จ่ายประมาณนี้แหละเนี่ย สองพันสิบเก้า สามจุดสี่ห้า สองพันยี่สิบ สามจุดเก้าสาม สามจุด สามสี่ สามจุดเก้าสี่ สามจุดเก้าเจ็ด สองพันยี่สิบสี่ สามจุดเจ็ด อ่ะ ก็ประมาณเนี้ย ประมาณสาม เลสเซ ประมาณสามปลายๆนะครับ เกือบถึงสี่นะ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ถือว่าโอเค ภาพรวมถือว่าโอเคเลยแหละ นะ คราวนี้ เอาเราจะลบตรงนี้ออกยังไง ไม่เป็นไร เราดู งบนะครับ งบเป็นไงบ้าง งบโอเค เห็นไหม กำไรทุก quarter เลยเห็นไหมครับ นี่ สีฟ้าฟ้าเนี่ย สีฟ้าฟ้าเนี่ยคือ อ่า รายได้สุทธินะครับ เป็นบวก อ่า อัตรากำไรสุทธิ สีส้มเนี่ยคือกำไรเนี่ยเพิ่มไปเรื่อยเลยนะ ADVANC นี่เพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ โอ้โห ขึ้นมาตลอดแบบนี้นี่สวยงามนะ เออ สวยงามนะครับ ว่า อืม โอเคเลยเนี่ย โอเคเลยเนี่ย อืม ภาพรวม ภาพรวมก็โอเคนะครับ เห็นไหม ภาพรวมเขาให้ ปันผลเฉลี่ยเนี่ย สี่จุดสองสี่ นะครับ อัตรากำไรสุทธิ ยี่สิบสองจุดสี่สอง นะ โอ้ กำไรต่อหุ้นพื้นฐาน สิบหกจุดหนึ่ง นะครับ ถือว่าโอเค การเติบโตที่สวยเลย เนี่ย ขึ้นมาแบบนี้นะครับ อัตรากำไรสุทธิเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะ โอ้ สวยแท้ นะ อัตรารายได้ต่อกำไรนะครับ รายได้ ห้าสิบเก้าจุดห้าห้า บิลเลียนบาทนะครับ โอ้ รายได้สุทธิก็ถือว่าเยอะนะครับ เนี่ย หลังหักละ หลังหักค่าใช้จ่ายนะ เหลือ สิบสี่จุดสองแปด บิลเลียนบาทนะครับ โอ้ ค่อนข้างโอเคนะ ประมาณการ ประมาณการรายได้ปีหน้าก็ ทรงทรงเดิมนะ ประมาณการรายได้ปีหน้า นะครับ ประมาณการผลประกอบการ คิว หนึ่ง เนี่ย จะดีขึ้นกว่านี้อีกนะ เห็นไหม box plot มันเพิ่มขึ้นไปนะ เฮ้ย ถือว่าโอเค เงินปันผล ประวัติจ่ายปันผลเห็นไหมครับ เนี่ย โอเค ความมั่งคั่ง ความมั่นคงทางการเงินนะครับ อ่ะ อันนี้ เงินสดก็ถือว่าโอเคนะครับ มีเงินสดเยอะอยู่นะ กระแสอิสระ อ่า อ่า โอเค การวิเคราะห์สถานะทางการเงินนะ ทรัพย์สิน อ๋อ หนี้สิน อันนี้ทรัพย์สินเยอะกว่าหนี้สินแล้วนะ ระยะยาว ก็ถือว่าโอเคนะครับ ดี อ่า ดีนะ แล้วก็เรามาดูเนี่ย คนที่เพิ่งเข้า ADVANC ไปเมื่อสัปดาห์ก่อนเราหนึ่งสัปดาห์เนี่ย ถ้าเราจะเข้านะ ก่อนเราหนึ่งสัปดาห์จะบวกอยู่ที่ หก จุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ รับได้ไหม เออ ถ้ารับได้ก็เข้านะครับ คนที่เข้าก่อนเราหนึ่งเดือนสามเดือนเนี่ย กำไรสิบเก้า อ่า ประมาณ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ คนที่เข้าก่อนเราตั้งแต่ต้นปีนะครับ ก็ กำไรต่างจากเรา สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ผมว่ามองว่าก็ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ต่างเยอะนะครับ แต่ถ้ากราฟ compare ตามฤดูกาลแล้วเห็นไหม ถ้าเทียบนะ นี่คือเทียบตั้งแต่ สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก นะครับ ยี่สิบหก เนี่ย คิว หนึ่ง เนี่ย โอ้โห โดดเด่นขึ้นมาเลยนะครับ มีโอกาสแซงแบบนี้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นปีนี้น่าจะเป็นปีที่ดีสำหรับตัว ADVANC นะครับ ถ้ากราฟเปรียบเทียบกันแบบนี้นะ ทางเทคนิคอลนะครับ มีแรงซื้อรุนแรงนะ อ่า ก็ถือว่าโอเคแหละ มันขึ้นมาขนาดนี้นะครับ แล้วก็ นักวิเคราะห์นะครับ ก็มีแรงซื้อรุนแรงเหมือนกันเนี่ย โอ้ แต่ว่าราคาเป้าหมายเขาให้อยู่ที่ สามร้อยหกสิบสอง นะ ซึ่งปัจจุบันราคาเท่าไหร่ครับ เกินมาแล้วนะ <laughs> เกินมาแล้วนะครับ อ่ะ เรากลับไปที่ชาร์ตนะ เห็นไหม สามร้อยเจ็ดสิบ สี่ นะ เออ เกินมาละ ไม่เป็นไรนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ ก็ถือว่าโอเคนะครับ งบโอเค นะ งบโอเค คราวนี้เรามาดูกราฟกันคราวนี้ เรามาดูกราฟกันว่า โอเคแหละ ปันผลก็มีงบโอเค box plot โอเค นักเทคนิคอลบอกว่าโอเค อ่า แล้วกราฟจริงๆตามสเต็ป Money Better นะ โอเคเปล่า เรามาดูกัน นะครับ เดี๋ยวผมขอซูมเอาออกหน่อย โอ้โห ขึ้น โอ้ แบบนี้ดีนะ แบบนี้นี่ดีเลย ใน time frame มันเห็นไหม มันขึ้นมา sideway ขึ้นต่อ sideway ขึ้นต่อ sideway ขึ้นต่อละ ทะลุละ อ่า โอเค เยี่ยม ถือว่าเยี่ยมนะ แบบนี้ ถือว่าเยี่ยม คราวนี้ เราก็หาแนวรับแนวต้านนะ แนวรับแนวต้าน ที่เขาจะไป เบรกตรงนี้มาแล้วนะ คือพอเบรก สามร้อยสิบเอ็ดเนี่ย โอ้โห วิ่งเป็นบั้งไฟพญานาคเลยเนี่ย ขึ้นมา โอ้โห สูงมากนะครับ คราวนี้ จะไปถึงไหนนะครับ ตอนนี้มันเป็น all time high แล้วนะ all time high นะครับ อืม เป็น all time high นะเนี่ย ไม่เคยมีราคาสูงสุดเท่านี้มาก่อนนะครับ คราวนี้เราก็ใช้เทคนิคนะว่า เพื่อจะมาดูว่าโอกาสนะครับ เขาจะขึ้นไปถึงไหนนะ โอกาสของเขาจะขึ้นไปถึงไหนนะครับ โอเค ใช้ Fibo นะปึ๊บ โอ้ ชนแล้ว เนี่ย แนวต้านตรงนี้ชนแล้วนะ อย่างน้อยๆคือมันต้องวิ่งมาที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดอ่า สองร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด อ่า แล้วก็ best case ก็คือตรงนี้นะบ้าที่เขาจะเอาเหมือนตัวนี้ดันให้เป็นเหมือนเดลต้าเปล่าเนี่ย มาคุมตลาดหรือเปล่าฮะแล้วก็ จุดที่มันทับซ้อนกันแสดงว่ามันจะไปได้ประมาณนี้นะครับ Fibo สองอันทับซ้อนกันก็คือโซนนี้ แล้วก็โซนนี้ใกล้เคียง โอเค เราได้จุดละเป้าหมายของเราใช่ไหมเราก็ลบออก เพราะว่ามันรกนะปึ๊บ เราก็จะได้นะครับว่าอ่ะ ADVANC เนี่ยมีโอกาสไปต่อนะครับ จากกราฟเนี่ยมีโอกาสไปต่อเลยแหละ แท่งราคาแบบนี้นะครับ มีโอกาสไปต่อ แล้วถ้ายืนได้นะ ยืนเหนือ สามร้อยห้าสิบเก้า ได้นะครับ ไปต่อที่ตรงนี้เลย สองแนวนี้คือเป็นแนว killing zone นะอ่าเป้าหมายไปนู่นอ่าประมาณนี้นะ คือตัวนี้เป็น killing zone นะ ก็คือว่าถ้าขึ้นมาตรงเนี้ย มันเป็นแนว Fibo นะครับ ร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด มีโอกาสที่จะโดน take นะครับ มีโอกาสที่จะโดน take เพราะว่ารอบนี้เนี่ยเขาขึ้นมาจากตรงนี้นะ จุดต่ำสุดคือตรงนี้ ขึ้นมาเนี่ย ถ้าสมมติว่าขึ้นมาตรงนี้นะ เขาจะได้กำไรประมาณ let's say นะ let's say ประมาณ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คำถามคือ ถ้าคุณถือ ADVANC นะ จากรอบใหญ่นะครับ รอบใหญ่ใน time frame ใน time frame มันเนี่ย ขึ้นมาได้กำไร สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสขายไหม มีโอกาสขายนะ เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังนะครับ ก็คือโซนเอ่อสี่ร้อยยี่สิบหก ถึง สี่ร้อยสี่สิบหก นะ อันนี้คือภาพใน time frame มัน ถ้าเรามาดู time frame day ถามว่าการที่จะขึ้นมาตรงนี้เป็นไปได้ไหม เป็นไปได้ มันอีกไม่กี่เปอร์เซ็นต์เองถูกป่ะ เพราะว่าตอนนี้มันก็ สามร้อยเจ็ดสิบสี่ การที่ สามร้อยเจ็ดสิบสี่ ขึ้นไป ตรงนี้แค่อีก สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ เป็นไปได้นะครับ เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นก็สำหรับใครนะครับ อ่ะ มาสรุปนะสำหรับใครที่อยากจะเข้า ADVANC นะครับ อยากจะเข้าเก็บ ADVANC นะ ดูงบละโอเค อะไรต่างๆ นานาโอเคนะครับ มี gap อีก สิบสามเปอร์เซ็นต์ถึง สิบสามเปอร์เซ็นต์ถึงเท่าไหร่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อ่า ถ้าคุณซื้อตรงนี้นะครับ อ่า สมมุติว่าเราตัดสินใจซื้อตรงนี้นะครับ โป้ง stop loss คุณวางไว้ที่ตรงนี้ วางไว้ที่ สามห้าห้า คุณจะโดน ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ คุณจะโดน ห้าเปอร์เซ็นต์แล้ว ที พี เราเอาขึ้นไปข้างบน โป๊ะตรงนี้ ได้ สิบสามเปอร์เซ็นต์โอ้ risk reward ratio หนึ่งต่อ สองจุดห้าแปด ถือว่าคุ้มนะ ถือว่าคุ้มนะครับ แล้วก็ถ้าเอาขึ้นไปตรงนี้ โอ้ หนึ่งต่อ สามจุดเจ็ดเก้า ถือว่าคุ้มนะครับ อ่ะ ก็สามารถสรุปได้ว่านะครับ time frame ใหญ่นะครับ มีโอกาสไปต่อนะครับ จุดเฝ้าระวังคือ สี่ร้อยยี่สิบหก ถึง สี่ร้อยสี่สิบหก นะครับ เมื่อเราสวิตช์กลับมาที่ time frame เล็ก ก็ยังไปได้อีกนะครับ ยังไปได้อีก ไปได้ถึง สิบสาม ถึง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะฉะนั้น สามารถนะครับ สามารถเข้าเทรดได้ แต่อย่าลืมว่าคุณต้องวาง stop loss ไว้ตรงนี้ คือถ้าเข้าไป stop loss อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบห้า นะครับ สามร้อยห้าสิบห้า จุด ที พี สี่ร้อยยี่สิบหก หรือ สี่ร้ อยสี่สิบหก นะครับอ่ะก็ครบถ้วนนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนักลงทุนเอาไปใช้ประกอบการตัดสินใจในการลงทุนนะครับอ่ะก็ถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ แล้วก็อยากให้วิเคราะห์หุ้นตัวไหน พิมพ์คอมเมนต์มานะครับ พิมพ์คอมเมนต์มาด้านล่าง เดี๋ยวผมจะทำให้สำหรับหุ้นที่มีรายชื่อซ้ำมากที่สุดเป็นอันดับแรกนะครับ วันนี้ก็คงประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ